สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรานะครับ Siammusic นะครับ วันนี้เราก็มีสินค้ามานำเสนอนะครับ ก็จะเป็น กีตาร์ J&D D-610S นะครับ เป็นกีตาร์อะคูสติกนะครับ ไซส์ 41 นิ้วนะครับ ทรง Dreadnought นะครับ ไม้ด้านบนนะครับ ไม้ top นะครับ ก็จะเป็น Solid Spruce นะครับ ซึ่งไอตัวไม้แท้เนี่ย เวลาเราใช้งานไปนานๆ เสียงก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เนื่องจากมันจะมีการ แห้งของไม้การเปิดของเสียงนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นไม้ 3 ชิ้นนะครับ จะเป็น butterfly frame กลางนี่จะเป็นเมเปิลนะฮะ butterfly ก็จะเป็นลายปีกผีเสื้อนี่จะสวยเลยทีเดียว นะครับ ส่วนคอจะเป็น Nayto นะครับ ลูกบิดนี่ก็สีทองสวยมากครับ แล้วก็มาด้าน fingerboard กับ bridge นะครับ ก็จะเป็น rosewood นะครับ เสียงก็ จะใสชัดเล่นโน้ตแต่ละโน้ตก็จะเคลียร์มากนะฮะ ก็ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ก็ไป ทดลองสินค้าได้นะครับ ที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ แล้วก็ที่ฟิวเจอร์นะครับ